สวัสดีครับ คิดถึงรถมือ สอง สภาพสวยต้องเต็นท์ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำรถสวยๆครับ เป็น Honda Jazz ปี สองพันสิบสาม ครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทครับ ให้ลูกค้าผ่อนสบายๆครับ แปดสิบสี่ งวด งวดละ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ โดยไม่มีคนค้ำนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมรถตัวรถรอบๆตัวรถครับ สวยขนาดไหน เป็น Jazz ปี สองพันสิบสาม สีดำครับ สวยๆครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ มาพร้อมกับ แม็กนะครับเนี่ยจากโรงงานเดิมๆครับ สเกิร์ตสวยๆนะครับผม คันนี้ก็ดาวที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ รับรถคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ คันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ค่างวดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ ท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาหาผมได้นะครับ เซลล์ตุ๋งครับ เบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า เจ็ด ครับ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ ครับ สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะพามาดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็สามารถเก็บอุปกรณ์ข้าวของนะครับ เครื่องใช้อะไรทุกอย่างภายในรถนี่ก็กว้างนะครับผม สบายๆเลยครับ เดินทางไกลได้สบาย เพราะว่าอันนี้จะเป็นที่รองรับอยู่แล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะพามาดูรอบๆตัวรถนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆครับ ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำครับ งวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆครับ รับรถอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ มาพร้อมแม็กเดิมๆนะครับ สเกิร์ตสวยๆสำหรับลูกค้านะครับ ที่ชอบ ในการแต่งรถนะครับผม สวยมากครับ เดี๋ยวจะพามาชมข้างในครับผม ด้านในก็คอนโซลก็จะเป็นออกโทนนะครับ โทนสีดำนะครับผม ก็มาพร้อมเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะครับ ระบบแอร์ระบบแอร์เป็น manual นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ คันนี้ผ่อนสบายๆครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการที่จะออกรถก็สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรนะครับ พนักงานบริษัทนะครับ ออกได้ครับ เต็นท์ก็เปิดทำการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ สามารถโทรเข้ามาได้นะครับผม รถสวยๆครับ คันนี้ก็ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ รับรถเริ่มต้นอยู่ที่คันนี้เอาไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ก็คลิปนี้ก็ฝาก Honda Jazz สวยๆไว้ในใจกับอ้อมออดอ้อมกอดของลูกค้านะครับผม ปี สองพันสิบสาม ราคา สองแสนสี่หมื่น บาทครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากแจ๊สสวยๆไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่กับเต็นท์ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นกับผมเซลตุ๋งครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม